บอกว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานค่ะสำหรับคุณชมพู่อารยาเอฮาร์เกตและต้องบอกว่าตอนนี้ค่ะคุณชมพู่เป็นคุณแม่ลูกสามแต่ต้องบอกว่าคุณแม่เนี่ยยังสวยเป๊ะเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนจริงๆด้านสามีคุณน็อตวิศรุตค่ะก็ต้องบอกคุณพ่อเนี่ยหล่อขึ้นมากๆเหมือนพระเอกฮ่องกงเลยสมกระดังกิ่งทองกับใบหยกเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับครอบครัวนี้และตอนนี้ค่ะต้องบอกว่าลูกๆแต่ละคนของแม่ชมพู่และครอบครัวน็อตเนี่ยขึ้นแท่นซุปตากันไปเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นน้องสายฟ้าน้องพายุหรือน้องแอบิเกลค่ะกับท่าเต้นดิ้งดึงเด้งดึงของเจ๊เกลเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นท่าเต้นยอดฮิตเลยและล่าสุดค่ะเพิ่งผ่านพ้นวันเกิดลูกชายฝาแฝดค่ะน้องสายฟ้าแล้วก็น้องพายุอายุครบ7ขวบค่ะในวันที่6กันยายนที่ผ่านมาซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเหมือนธรรมเนียมค่ะที่จะต้องมีการจัดงานฉลองวันเกิดให้กับลูกๆที่คอนโดของแม่ชมพู่และมีเด็กๆในคอนโดค่ะมาร่วมสนุกกันอย่างมากมายซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าแม่ชมพู่และพ่อน็อตเนี่ยเขาจะจัดแบบนี้ทุกปีในคอนโดเพราะว่าเด็กๆในคอนโดเนี่ยค่อนข้างเยอะและพวกเขาก็สนิทสนมกับลูกๆของแม่ชมพู่ด้วยแต่ในปีนี้เองค่ะกลับมีดราม่าขึ้นมาเบาๆเมื่อได้มีคนไปโพสต์เค้กของน้องสายฟ้าแล้วก็น้องพายุลงในเทรนด์ X ค่ะเป็นเค้กวันเกิดของน้องที่วางเรียงกันเป็นสิบๆก้อนเลยพร้อมกับได้มีการเขียนข้อความค่ะว่าเค้กวันเกิดสายฟ้าพายุประ1ล้านเค้กซึ่งงานนี้ค่ะก็มีคอมเมนต์ในทำนองที่ติติงค่ะว่ามันเยอะเกินไปแบบเยอะเวอร์และบอกว่ารู้สึกเยอะจน unnecessary และ over consumption มากซึ่งมันมีความหมายประมาณว่ามันเยอะเกินไปมากเกินความจำเป็นอะไรทำนองนั้นแต่ก็ต้องบอกว่ามันก็มีคอมเมนต์จากอีกฝ่ายค่ะที่บอกว่าถ้าเทียบกับคนที่มางานของเขาเนี่ยเค้กเท่านี้ก็ดูไม่เยอะนะดูสมเหตุสมผลเพราะว่าเขาเลี้ยงเด็กทั้งคอนโดไม่ได้เลี้ยงแค่ลูกๆเขา 2-3 คนก็เรียกได้ว่าค่ะต่างฝ่ายต่างก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยค่ะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว